นี่คือวิธีการป้องกันสมองเสื่อมในวัยหมดประจำเดือนจำไว้จำไว้จำไว้ 150 150 นาทีต่อสัปดาห์ ออกกำลังกายทำกิจกรรมบำบัดดังนี้ 1. เคลื่อนไหวเร็ว เช่นการเต้นเร็ว เดินเร็ว วิ่งว่ายน้ำส่งผลโดยตรงสมองส่วนหน้าส่วนที่ดูแลเรื่องกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ๆ เหล่านี้ ยังไม่พอต้องมีการเคลื่อนไหวแบบช้าด้วย ยกแขนค้าง ยกขาค้าง อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงในกล้ามเนื้อมัดนั้นๆ การลำกระบอง เดินช้าๆ ลำไทเก๊กจะช่วยเรื่องการทรงตัว ช่วยลดอุบัติเหตุ เวลาเราสะดุดลื่นแต่มันจะไม่ล้มยังทรงตัวได้ สุดท้ายก็คือยืดหยุ่นหรือยืดเหยียดยืดกล้ามเนื้อหวีผมง่ายขึ้นอาบน้ำถูหลังง่ายขึ้น ติดเสื้อชั้นในได้ก้มหยิบของได้คือประโยชน์ของการยืดเหยียด guideline การป้องกันสมองเสื่อมรังไข่หยุดทำงานขาดเอสโตรเจน แต่สมรรถนะของสมองไม่ลดลงนะคะ 150 นาทีต่อสัปดาห์ ออกกำลังกายเคลื่อนไหวเร็ว เคลื่อนไหวช้า และยืดเหยียด 3 อย่างนี้สลับสับเปลี่ยนได้เลย แล้วท่านจะก้าวเข้าสู่วัยทอง โดยที่เนื้อสมองจะไม่หดลง